โอ้โห นี่ใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเราไม่เคยเจอกันนะ
หืม เหรอ
อืม
เห็นแต่ข้างหลังไม่เห็นข้างหน้า อุ๊ยทำไมวันนี้สวยจังเลย
ก็อยากสวยบ้างเห็นพี่ฝนม้วนก็อยากม้วนเหมือนพี่ฝน
อ่ะ น้องนุ่นนี่หว่าเฮ้ย เอ้าเมื่อคืนนอนกับพี่เหรอโอ้โห
ใช่ค่ะเมื่อคืนนอนนอนก็สาว
นอนสามเลยค่ะ
นอนสามเลยเหรอโอ
ใช่
้
แซม
จำไม่ได้พี่จำไม่ได้เลย
กลายเป็นแซมวิ่งเมียสอง
เมื่อคืนพี่วุฒินอนคนเดียว
ก็คือพี่บุญนอนคนเดียว
เมื่อคืน เออน้องนุ่นแอบมานอนด้วยโอ้โห
ใช่
จำไม่ได้เลยวะเมื่อคืนทำอะไรลงไปบ้างไม่รู้
อืม
อืม
จะไปไม่ได้หรอก
เวลาลงแคปชั่นอะไรอย่างนี้คนดูดีดีเลย
อะ เหรอ
อะไรเสียบน้องนุ่นอะไรมาถึงน้องนุ่นก็ชวนเสียบเลยอะไรเนี่ย
อ่ะลงไหนนะ
เชิญเสียบไอ้นั้นอ่ะเชิญเสียบไอ้
ที่ที่ไปงานบุญ
งานบุญนะ
สุรินทร์
เสียบ
เสียบอะไรนะ
เสียบเงินน่ะ
อ๋อ
เอ่ออะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อคลิปเลยนะ มาถึงน้อง
บอกว่าแคปชั่นเขาบอกว่าอะไรน่าแบบเป็นก็น่าเข้าใจผิดแท้
รู้สึกว่าเห็นผ่านๆอยู่นะ
อะ
เนี่ย
คนดูเท่าไหร่เหรอ
หมื่นหก
อืม
อ้าวทำไมไม่กดติดตามช่องพี่เซนวะ
นี่วันนี้น้องนุ่นก็จะพาไปเที่ยวอีกแล้ว เดี๋ยวม้วนผมก่อน
ยอดวิวเราไม่ต่างกันพี่แซม
โอ้ให้สาวๆ อืม
อืม
<laughs> ไม่ต่างกันหรอก
แล้วแต่คลิปไหนขึ้นก็ขึ้น
ธรรมดา อืม
ส่วนมากจะคลิปขึ้นคลิปจะขึ้นถ่ายกันเอง
ใช่ไหม
อืม
โอ้ปิดอันนี้อุ้ยพี่ว่าปิดดีกว่าฮะ
เฮ้ยปิด ปิดดำไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกมีแสงไฟอยู่ อืมอุ้ย
ส่วนมากจะขึ้นคลิป
นี่ให้น้องฝนม้วนผมให้น้องนุ่น ไหนหันมาสิสวยยัง
ยังอ่ะ
ไหน
ยังยังไม่เสร็จเลย
อันนี้ม้วนม้วนม้วนรอบที่สองแล้วเนี่ยอยากเป็นสาวผมหยิกบ้างอ่ะ
เหรอ
มันอยู่ได้ทั้งวันไหมพี่ฝน
ก็ทั้งวันนะที่พี่เหมือนเมื่อวานอ่ะ มันก็ไม่ค่อยขายนะตอนแรกพี่ก็นั่งอยู่ในรถพี่ก็มองว่ามันขายแล้วตัวเองมันขายแล้ว
อืมคายอะไร
เอาพอเดินไปส่องกระจกมันก็ยังไม่ขายเลย มันก็อยู่ได้ทั้งวันนะ
มีคน
โอ้โหเป็นพระสาวผมหยิกเหรอ
ใช่
เขาคุมรอน
สาวผมลอนเป็นสาวไฮโซแล้วเหรอสองคนเนี้ย
อืม ตาหวาน
หวาน
ทิ้งพี่วุฒิอยู่คนเดียว
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตัวเองไปเคาะประตูเรียกใช่ไหม น้องนุ่นมานี่น้องนุ่นมานี่
อืม
น้องนุ่นนอนตรงไหนเมื่อคืนอ่ะฮะ
ไปเคาะ ไปเคาะตั้งสองรอบนะ
นอนตรงไหนเมื่อคืนอ่ะ
หนูนอนข้างขวาให้พี่ฝนนอนข้างซ้าย
หนูนอนข้างขวาพี่อยู่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่
อืมตายแล้
อืม
ว
อุ้ยทำไมฟันจะเข้า
หมอก็จัดถอนอีกไง
หนูจัดครั้งที่สองแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
เอ้าทำไมว่าจัดครั้งที่สองยังไงวะ
หมอก็จัดฟันรอบสองไง
เอาจัดรอบแรกนี่คือเสร็จไปแล้วเขาถอดออกแล้ว
ใช่ ก็ใส่ดีแล้วอะไรแล้วไง
ถอดแล้ว
ใส่รีแล้วแล้วก็ถอดรีออกแล้วก็จัดอีกทำไมต้องจัดอีก
ไม่
ทำไม
ฟันมันห่างดูสิเหรียญสิบเข้าได้เลยเนี่ยครึ่งเลยเนี่ย
อ๋อ
บางคนแบบว่าฟันล้มเนอะเขาก็ต้องจัดใหม่ไง
รอ
อันนี้ล้มข้างใน ไปจัดใหม่อยู่เลยเอ็ด พี่วุฒิอะให้จัด
จัดตลอดชีวิตอะจัดฟันอะ
อ้าวอะไรมอสมันถอดทำไมอ่ะ
เอาก็ครบครบแล้วเนาะ
อ้าวแล้วมันไม่ไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่
อ้าวไหนวะ
ก็มันไปทำรีโลหะแล้ว
รีโลหะแบบไหนวะ
แบบใส่กินข้าวได้
แบบว่าใส่กินข้าวได้ไม่มีไม่มีเหงือกอ่ะ
ไม่ต้องถอด
อันมีเหงือกมันพูดไม่ค่อยชัดนะ
เจ็บก็เจ็บใส่รีเทนเนอร์
<laughs>
รอ
ใส่แรกๆน้ำลายย้อยปันมา
<laughs>
เห็นบางคนแบบว่าจะอ้วกไหมแบบว่าใส่เข้าไปแล้วอะ
ไม่ หนูแม่นี่นะแต่แบบมันเจ็บเจ็บพันทรมานแบบร้องไห้ไปเลย เรียก
โอ้โหสวยแล้วสวยแล้ว
เอาแบบนี้ได้ไหม
เออครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งตรงครึ่งหนึ่งอีกเอ้า
ข้างหนึ่งก็อันนี้ไง
อันนี้เราจะวางแผนเราจะกินข้าวก่อนแล้วเราก็จะไปตามพิกัด
เราจะไปไหนก่อน
ไปกินข้าว
กินข้าวที่ไหน
ไม่รู้ไปเรื่อยๆเจอร้านข้าวค่อยแวะ
อยู่ในเมืองไม่น่าหายากหรอกเพราะว่า
ฮะ เหรอ
อืม ป้าเขาเห็นร้านย่างเนยอะนะ
อยู่ไหน
แต่เขา มันเป็นร้านติดมันอะแล้วก็น่าจะเป็นกระทะร้อนนั่นแหละ อยู่ตรงทางที่เราขี่ผ่านมามันอยู่ ตรงข้าม
แต่มันไม่เปิดแล้วสิ
เปิดอยู่นะเห็นคนนั่งอยู่แต่ว่า เห็นผับแต่มันไม่เปิดเขียนเขียนว่าขับแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม
ไหน
ลายใครอะ ลายใคร
ไม่รู้ดิ
มันได้ยินขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ อะไรอืดฮะ
ฮะ เสียงลาย
อ๋อลายห้องข้างๆเหรอ
ไม่รู้ตัวเองอย่าหาพูดก็เพลงมันก็น่าจะหนาอยู่มั้ง
นี่เราจะออกจากตรงนี้ สิบหกกิโล
อืม
เราจะไปที่ดอนยายหอมแท็กเตอร์
ดอนยายหองแท็กเตอร์เหรอ
แมนแล้ว นี่นี่นี่มีเซเว่นมีร้าน
อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวแวะเซเว่นก่อนซื้อแปรงฟันก่อน
ของร้านข้าว
อืม <laughs>
พี่แซมไม่แปรงฟัน
ไม่พี่แปรงอยู่แต่ลืมเอามา
เป็นเรื่องปกติเวลาไปทำงาน
บอกว่าให้หยิบมานะหมดจะนั่งเล่นโทรศัพท์ก็เลย เอาไปวางไว้ไหนก็ไม่รู
ไม่รู้เล้ย
ยื่นให้กับมือเลยจ้า พอมาหาไม่มี
เราจะไปกินอะไร
มีอะไรน่ากินอ่ะ
กินข้าวเนาะ
อืมกินข้าว
ทำธุระเสร็จค่อย ค่อยเต็มที่
โอ้
อยากเที่ยวโคราชมากเลย
ผมมันลื่นเหรอ
ใช่
อ๋อผมลื่นก็เลยแบบอันนั้นม้วนยากนะ
อืม เขาไม่เคยม้วนให้คนอื่นเลย
เขาเรียกว่าคนสระผม
หนูก็สาเมื่อคืนอ่ะ
<laughs> พี่ยังไม่ได้ว่าหนูเลย
แต่ว่าผมร่วงเยอะมากผมน้องนุ่นร่วงไง ถ้าเป็นผมพี่แบบว่าโคตรร่วงเลย มีนิดเดียวก็ร่วงเลย นอนนิดนึงแบบว่าติดที่นอนเต็ม
เขาเอาค้างไว้ไหมอ่ะหรือต้องหมุนไว้
มันมันลื่น
ไม่เป็นแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทำข้างหน้าก่อนดีกว่า ไปทำข้างหน้าก่อน
ไหนไหนหันมาหน่อยสิหันมาหน่อยสิหันมาหันมา
ครึ่งเดียวทำครึ่งเดียวไง
อ๋อ
มันก็เห็นครึ่งเดียว
เหรอเฮ้ย
ดูครึ่งหนึ่งก่อน
แชะ
อย่ามาเชะนะ
สวยค่ะ
ทำไหมล่ะ
ไม่เอาอะ
ทำแบบว่าไอ้ที่พี่แซมเคยทำอ่ะเขาเรียกว่าทรงอะไรนะ
ดัดฟอยล์อะนะ
เออนั่นแหละ
<laughs> เอาเนี่ยดัด
ผิวล่ะ แปลกเนาะแฟนพี่แซมดูเหมือนเข้ากับคนง่ายไม่เคยรู้จักกันแต่ <laughs> ไม่เคยรู้จักกันเลยเนี่ย
อืม
มาวันแรกก็ให้พี่เขาพูดผมให้
อะไรนะอ๋อ
แกว่าพี่รู้ว่า ในรูปอ่ะไม่สวยแต่พอตัวจริง สวย ต่างจากในรูป แบบเห็นรูปรูปรูปเอาไหนไปเทียบอะ เนี่ยเห็นรูปเนี่ย มันไม่เหมือนตัวจริงอ่ะ
<laughs> เหรอ เอฟ ซี น้องนุ่นนะเนี่ย
เมื่อก่อนนี่ดำมาก
ชอบ
โคตรดำเลย
ชอบดูแต่คลิปน้องนุ่นอะ
พี่ฝนว่าเมื่อก่อนดำตอนนี้ขาวใช้อะไรขาวอะ
สไลด์
ครีมอะไรครีมทาร่างหรือทาตัว
ทาตัว
ทาตัวพี่ ใช้อะไรนะเมื่อก่อนพี่ใช้โสมโสมอะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวให้สาวๆเขาคุยกันเนาะทุกคนเราไม่ยุ่งแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โสมโสมโสมวัว ทาบ้าน แล้วก็มา